ไม่รู้ไม่เคยมาเหมือนกันมันก็ต้องมีครั้งเห็นไหมนี่
เราต้องว่ายน้ำไปหรือเปล่า
เห็นไหม เห็นไหมเห็นนี่ตะกี้ที่จอดอยู่เห็นไหมแต่เราว่ายไป ยืนต่อยอะไรอยู่หน้าเบลครับเนี่ยสวัสดีครับ ต้องตอบบ้าง
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย มีคนตอบ
ชื่อปิมครับ เออ
เป็นไรครับน่ะเป็นไรครับน่ะเป็นไรครับน่ะ เป็นไรครับน่ะเป็นไรครับเป็นไรครับน่ะเป็นไรครับน่ะเป็นไรครับน่ะอ๋อขอโทษทีครับ
พี่มีสเปรย์ไหมเอ้า พี่มีสเปรย์ไหม
ไม่เอาตัวไม่ได้เหม็นเนี่ยครับเอาไปกินดีกว่าอันนี้ไปกินดีกว่าครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่ชายครับ
จานละ5,000
แต่ว่าข้าวหนูเต็มแล้วอ่ะหนูไม่อยากกิน
ไม่อยากกินหรอ
ไม่มีใครรู้ไหมครับว่าเอเวอร์มันยังไงอะครับ
ใช่อยากได้สเปรย์อยากอาบน้ำ
ได้เดี๋ยวพาไปอาบไปเดี๋ยวเบิกรถก่อนนะรอก่อน
อ่ะ
อยากอาบน้ำก็ไปบอก
เขาใต้น้ำใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับ
พาไปได้อยู่แล้วแค่อาบน้ำ เกิดมาครั้งแรกไว้พาผู้หญิงไปอาบน้ำบ้าง มาขึ้นแท็กมาเลยไม่แพงหรอกคันนี้60 กว่าล้าน
ไม่ไปอ่ะ
เร็วเดี๋ยวพาไปอาบน้ำ ชอบอาบน้ำแลนไหน
ไม่รู้ได้หมด
ได้หมดด้วยเหรอ ถ้าน้ำข้างหลังเนี่ยโดดไปอาบได้ไหม ข้างหลังนี้พอได้ไหมตรงนี้อาบได้ไหม
ไม่ได้อ่ะดิ
<laughs> ไม่อาบน้ำคลองเหรอ แต่แลนไหนมีที่อาบบ้างวะ ผัวเขามากระทืบเราทำไงเนี่ย นั่นดูมันจะได้ลูกเพิ่มเหรอ ไม่จ่าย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 อย่างนั้น ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายนะ ต้องไปส่งที่เดิมไหมครับเนี่ยต้องไปส่งที่เดิมไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอเคงั้นไปอาบเมืองบนแล้วหาทางกลับเอาเองนะ
โอ้ เอ้า
หยอกเล่นหยอกเล่น อ่ะยืนอาบโอ่งไปก่อนแล้วกัน แหลกใกล้ๆก็มี แหลกใกล้ๆก็มีพาอาบสกายเลย เราก็มีสเปรย์ตัวที่อ๋ออันเดียว อุ้ยแฟนเขาตามมากระทืบไปเนี่ย พาไปทำงานใหม่เลย2เข้า1สวย
พี่เอาดูหนูอาบน้ำเอ้ยอาบน้ำไหมเนี่ย เอ้ยอาบน้ำ
พี่ไปแอบดูอาบน้ำ ดูแค่ขัดตัวเฉย ขึ้นมาขึ้นมาอยู่พาไปทำอะไร
เอาแล้วทำไมมันไม่หลอดมันไม่ขึ้นล่ะ
รอใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆถูสบู่หรือยังล่ะ
ถูกไปแล้ว
เฮ้ยโมโหปะเนี่ย
เอา ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ
รอก่อนรอก่อนกดอ่านอีกครั้งกดอ่านใหม่กดอ่านใหม่ กดอ่านใหม่กดอ่านใหม่กดอ่านใหม่ก่อน มันจะไม่ขึ้นได้ยังไงวะ
โอ้อาบอะไรเยอะแยะวะ พี่เป็นใครเนี่ยอะ
ให้ทาย ให้ทายว่าชื่ออะไรให้ทายต้องถ่าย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 
ไปลู่เหรอ โอ้ยหนูจะไปลู่เหรอ
หนูต้องรู้ดิหนูจะไม่รู้ได้ไงอะ ฮะหนู
หนูไม่รู้จักพี่ใครเนี่ย
พี่ชื่อแบงค์
โอเค
เอ้ยรู้จักยังเอ้ยรู้จักยัง
เออรู้จักแล้ว
เห็นไหมล่ะชื่อแบงค์อะมันไอ้นั่นอยู่แล้วชื่อมันโหลไหม
ไม่
เห็นไหมล่ะ
พี่จะพาหนูไปไหนเนี่ย
หนูเคยทำงานใหม่ยังเคยแบบพวกไปตักทรงตักทรายไหมเคยหรือยัง
ไม่เคยหนูจะไปเก็บน้ำผึ้
เออเดี๋ยวไปรอไปเก็บน้ำผึ้งมันไม่รวย
ง อุ้ย
ไปตักพาพี่ไปตักทรายเลยพี่อยากเล่นทรายอ่ะ
หนูไม่อยากไปหนูอยากเลี้ยงแมว
เกิด มาพี่ไม่เคยเล่นทรายเลย ไปเลี้ยงแมวกับใคร
ไปคนเดียวดิ
แล้วทำไมไม่หาเพื่อนไปด้วย
เอ้า ก็จะเหม่ออยากเล่นไมน์คราฟฮัลโหล
โอ้เบียว
เอ้า
ตาย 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 แล้วหนูรู้ไหมเนี่ยพี่ไม่มี AED เนี่ยในตัวเนี่ย เนี่ยกระโดดรถลงไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่านะมันไม่น่าทำกันแบบนี้นะ อย่าเด้ง โอ้โหแล้วมาขึ้นแล้ว
พี่รู้ปะเนี่ยว่ามันเอาศพขึ้นรถไม่ได้
พี่ไม่รู้เรียกหมอเรียกหมอเดี๋ยวพี่รอ เออ AED มันมีแต่มันเต็มมันกดชุบไม่ได้ เฮ้ยพี่มีถุงห่ออยู่นะเว้ยให้พี่ห่อแล้วออมอุ้มไปชุบไหม เอาไง
ไม่เอาเรียกแล้วเรียกหมอแล้ว
เคยเป็นหมอเคยเป็นห่อไหม
ไม่เคยอะไม่เอาอะ
อยากลองไหมอยากลองนอนในห่อไหม
ไม่เอาอะ
ลองมีตัวนี้ หมอครับช่วยหมาผมด้วย
ครับ
หมาผมตายครับหมอ
ขออนุญาตใส่ เรียบร้อยครับ
ขึ้นมาไอ้โบ สวย ไปตักทราย
เมื่อกี้พี่เรียกหรือว่าอะไรนะ
ไอ้โบไง
<laughs> ตลกเหรอ
อย่าเรียกพี่อย่าเรียกพี่ไม่ชอบมันดูแก่
เอา
อายุ18เอง
เอ้ยเราก็เป็นเพื่อนกันนะดิ
เออได้เลยเพื่อนโบ
อ๋อ18 ปีนี้เหรอ
ใช่เรา18ปีนี้อ่ะเพื่อน
เฮ้ยเราก็เป็นเพื่อนกันเลยอะดิ
ปลอมถ้าผู้หญิงแบบแค่สมมติว่าเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงบอกแกล้งบอกอายุน้อยคืออายุเยอะแล้ว30ต้องมีอ่ะ อย่างน้อยก็26อ่ะ ขอเดา เนี่ยเงียบแสดงว่าใช่
ใคร มั่ว18
ไปตักทรายก่อนเดี๋ยวพาไปเล่นของเล่น
ตักทรายอะไรวะ
เออต้องไปลอง ทุกอย่างมันต้องลองหมดแหละ ไป
แล้วทำไมเมื่อกี้ข้าไม่ฉีดยากับหมอวะโอ้
เอาเพไปปั๊มเพไปปั๊มเพไปปั๊ม
ตกวะ
ให้3ขวดเลย เพื่อน
โอ้
สวย จะได้ไปถึงที่ทำตักทรายเมื่อไหร่ดีกว่าอย่างแรกนะ ใช่ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ รวยยังอ่ะรวยยังมีตังค์เท่าไหร่
ไม่รวยไม่มีตังค์อ่ะ
โกหก แล้วมายืนทำอะไรที่เรเบล
ทำเนื้อทำตัวมีอยู่ ก็เมื่อคืนนี้ออกตรงนั้น
แล้วบอกตรงนี้ทำไม
เอา
ขับรถดีๆขับรถดีๆตั้งใจขับรีถหน่อย
ก็มันด
ทำเป็นไหมเนี่ยทำงานเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นอ่ะทำพาไปทำงานหาอะไรเนี่ย
พูดจาดีๆหน่อยได้ไหมทำไมพูดจาไม่เพอเลย
โอเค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 
นี่เราเพิ่งรู้จักกันนะทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ย
เอาเราดูสนิทกันเหมือน10 ปีเลยเนาะ
ฮะไอสัตว์ พูดจาดีๆดิ
<laughs>
เอาหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไป
เอาไปตรงไหนต่อเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยมาเหมือนกันมันก็ต้องมีครั้งเห็นไหมนี่
เอา เราต้องว่าย
เห็นไหม
น้ำไปหรือเปล่า
เห็นไหมเห็นนี่สกีที่จอดอยู่เห็นไหมแต่เราว่ายไป
ไหน
เห็นไหมมันมีมองข้ามเกาะไป มองข้ามเกาะไปมันจะมีเจ็ตสกีอยู่ เออเดี๋ยวว่ายตรงไปว่ายตรงไปว่ายตรงไป เออ
ใครอะพามาทำอะไรเนี่ย
เออมันต้องมีครั้งแรกเสมอแหละ แล้วรถอย่างตอนอยู่ในน้ำนะยาวเลยนะ เออเห็นไหมเห็นไหมมันมีเจ็ตสกีจอดอยู่เห็นไหม นี่แหละเว้ย
เขาเอาเจตสกีไป ส่งใครหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นงานกดเปิดแมปดูสิเห็นไหมมันมีรูปทรายอ่ะ
ก็ไม่รู้
รู้อะไรบ้างเนี่ยฮะ
แล้วมันต้องใช้อะไรหรือเปล่า
มันคนเรามีครั้งแรกเสมอถ้าใช้ก็แค่กลับไปซื้อโอเคไหม
โอเค
ใครอะพี่คนนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใคร เจออยู่หน้าเลเวล ผมก็ไม่รู้หรอกว่าใคร คนเรามันมีครั้งแรกเสมอแหละ ไปดำน้ำไปแต่เราไม่มีถังดำน้ำไม่ทำไงอ่ะ ไปกลับก่อนดีกว่า
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยมันลึกเกินอ่ะ <laughs> มันลึกเกินอ่ะ
เดี๋ยวต้องกลับก่อนได้จะเตือนหน่อยได้กลับก่อน เฮ้ยขโมยดิขโมยดิเจตสกีอ่ะขโมยดิ ขโมยดิ
ได้เหรอ
ไม่น่าได้อย่าเลย
เอออย่าเลยเราเป็นคนดีดีกว่าเนาะ
ใช่อุ้มไปดิขี้เกียจว่ายน้ำแล้วอ่ะ
ไม่เอาเองอะเป็นคนพามา
เรียกดีๆข้าชื่อแบงค์เว้ย
เออเคแบงค์เว้ยเพื่อน
ว่าแต่เองชื่ออะไรวะ ไปเว้ยไอโบอย่าสไลด์อย่าสไลด์
<laughs> ชื่อเรียกดีๆครับเรียกดีๆนะ
เรียกว่าให้เรียกว่าอะไรให้เรียกว่าอะไรโบ
เรียกว่าชื่ออุปิมก็เรียกอุปิมดิเรียกไอโบอะไรไม่ใช่หมา
แล้วมันยาวอูปิมมันยาวไป
ก็เรียกปิมเฉยๆก็ได้
อ่ะเรียกอุได้ไหม
ได้ไม่อุดิอูสระอู
โอเค อู อูอูอูเออโอเคอุ
เออ
เอออู เอออุ อย่าสไลด์ทำดีๆทำดีๆ
ทำไมห้ามสไลด์ล่ะ
เราเป็นดาราทำดีๆทำดีๆทำดีๆเราเป็นดารา
โอเคโอเคโอเค เอ็งเป็นใครเนี่ยเอา
ก็ข้าชื่อแบงค์ไง
<laughs> ก็รู้
ไอ้นี่ตลกเว้ย พาไปกินข้าวโคเคนหน่อยดีกว่า อย่าไปทำอะไรอย่าไปทำงานอะไร
พามาทำอะไรเนี่ยตัวข้าเปียกโชกหมดเลย
ไปอาบน้ำใหม่ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจแล้ว
ไปทำงานอะไรอยากทำงานอะไรอยากทำงานอะไร
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวไปเลี้ยงทำไมแมว
เอาก็ชอบแมวก็ต้องเลี้ยงแมวดิ
ชอบแมวก็ต้องเลี้ยงแมวดิ
มันมีให้ซื้อเรืออยู่ฝั่งขนุนพามาทำไมตรงนี้เนี่ย
ฝั่งขนุนคือฝั่งขไหนอะฝั่งขนุนนะอะตรงไหน
แต่ที่มันเป็นรูปเรือน่ะไม่เห็นหรอ
มีเห็นก็ไม่บอกล่ะซื้อหน่อยได้ไหมเรือลำเท่าไหร่อะเรือลำเท่าไหร่
ก็เนี่ย ไม่รู้ไม่มีตังค์
มันใช่ซื้อตรงนี้หรอ
ก็ไม่รู
มันเป็น้ที่เบิกเรือแต่มันไม่ใช่ที่ซื้อเรือเว้ย
ก็มันอาจจะมีให้เช่าเรือก็ได้ปะ
เฮ้ยอูเฮ้ย เรือมันมีให้เช่าหรอ
มันก็ต้องมีดิ
อ่ะไหนอ่ะเราไปดูอ่ะไปดู
ไม่รู้
แล้วเช่าแล้วจะดำน้ำยังไงยังไม่มีที่ดำน้ำเลยเว้ย
ก็ไปซื้อดิอุ้ย
หน้ากากมันซื้อได้หรอ
ก็ไม่รู
มันต้องคราฟหรือเปล่า
้ ก็ไม่เคยทำจะรู้ไหมเนี่ย
อุเป็นไหมเนี่ยอุ
ก็ไม่เป็นอ่ะพามาทำอะไรเนี่ย
ไอโบ
ว่าเหนื่อย
เออเหนื่อยวะ แบงค์เหนื่อยวะ
เอ็งเหงาเหรอ
ใช่ข้างเหงาอ่ะ
อ๋อถึงว่า
ไปคราฟมาหน้ากากดำน้ำ ให้เขาคราฟด้วยหลอกอ่ะ หลอกให้หลอกให้หลอกอีกทีนึงอ่ะไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ
ไม่มีของอะ <laughs> ขอหน่อยดิ
มันคืออันไหนย่าเห็นหรือยังอันไหนคือหน้ากากดำน้ำอันไหนอันนั้นอันไหนอันนั้นอันไหนอันไหน
มันอยู่อันนั้นน่ะใช่ไหมอยู่ในเซฟคาร์ดอะมันอยู่อันแรกนะ
อ๋อ
โอ้ยรู้เรื่องไหมลุง
ทำดีๆทำดีเราเป็นเพื่อนกันนะ มีไม้ไหมมีไม้ไหม
มีไม่มีไม่มี
เอ้ยมีอยู่โอเค
ไม่มี
นี่มานี่
มี
พี่ติ๊บสวัสดีครับ
ไม้เบสอะมันนับไหมอะไม้เบสอะ
สวัสดีครับ เฮ้ยเรียกดีๆพี่ชื่อแบงค์อย่าเรียกชื่อนั้น เอาอะไรนะ
อ๋อพี่แบงค์เหรอ
ใช่พี่ชื่อแบงค์
อ๋อสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับน้อง
เมื่อกี้เขาเรียกเองว่าอะไรนะ
เรียกแบงค์ไงเองเป็นไรเนี่ยฮะเพื่อน เองเอากี่อันเองใช้กี่อัน สองอันพอแล้วกันเดี๋ยวเองดำเหนื่อยเกิน
มันไม่ใช่อันเดียวอยู่ยาวหรอกเหรอ
ไม่รู้อะ
อ้าว
มีใครรับ weapon box ไหมครับ200,000
ฮัลโหลครับคนไหนครับพี่ ผมถึงเดี๋ยวล่างแล้ว
ข้าเหนื่อยวะ
ล่างแล้ว ใช่ครับใช่
ข้าเหนื่อยแล้ววะ
มันกล้องผมมันดำอะครับ ได้ครับผมใส่หมวกแดงกระเป๋าเต่าเขียวอะครับ โอเคครับโอเค
ไป
ขาย weapon box 200,000ครับ
อย่าเดินโยกอย่าเดินโยกอูอย่าเดินโยกอย่าเดินโยกดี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 ทำดีทำดีทำดีเดี๋ยวคนมันไส้
เคเคเค
อย่าล็อกรถเปิดรถอู อย่าตลก
รถเองอะรถเอง
ชอบนะพี่เขาชอบคนแบบนี้แหละ พาไปกระทืบเล่นดีกว่า แล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีที่ซื้อเรือนะ
ข้าก็ไม่รู
ทำไมโบ้ขับรถแบบนี้เนี่ย
้ จะไปรู้ไหมเนี่ยอุ้ย
<laughs> รำคาญปะเมื่อกี้ทำเสียงเหมือนแบบเอ้ยแบบดูแบบมีอารมณ์มากเลยนะใส่อารมณ์มากเลยนะเมื่อกี้
เอาขอโทษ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 
เอ้ยน้อยใจแล้วเนี่ย เอ้ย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 
เฮ้ยอะไร อะไรเนี่ย
เอ้ยแล้วมันทำไงอะทำไงทีเนี้ยแล้วถ้ามันตกอะ
ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่สนนะไม่สน
เอ้ย จบ ว่า สวยทีนี้แหละปัญหามาละ แย่ละ ลำบากแล้วทีนี้ไปกันใหญ่ ไม่เป็นไร
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆ
เราวิ่งเราวิ่งกลับด้วยกันได้
เราเป็นดารา
ไป ก็มันขยับไม่ได้แล้ว เข้าไม่มีเอาไหมเข้าไม่มีเว้ยมันไม่มีหรอกที่ซื้อเรือตรงเนี้ย
มันไม่ใช่ตรงนี้
ก็เองบอกว่ารูปเรือหรือเปล่าถูกไหมเองควรพูดหรือเปล่าว่ารูปเรือแล้วนี่เป็นรูปอะไร รูปนกเหรอกดเปิดแบบดูอันนี้เป็นรูปนกเหรอฮะเองตอบข้าซิว่ามันเป็นรูปนกเหรอ
เออ มีนี่ตรงเนี้ย
ใช่เองตอบข้าซิว่าอันนี้มันคือรูปนกเหรอ
ก็ตรงนี้มันก็มีเนี่ยฮัลโหล
แล้วไม่ใช่ที่ซื้อหรือเปล่า
ไม่รู้
เห็นไหม
ถามดิถามดิ
ฮัลโหลครับพี่ชายครับ
ครับ
เรือมันซื้อที่ไหนเหรอครับ
อ่าตรง ใกล้ๆอะครับที่มันเป็นรูปเรือลำใหญ่
รูปเรือลำใหญ่ๆอ๋อนี่คือเรือลำเล็กถูกไหมครับ โอเคครับเจอแล้วครับเห็นแล้วครับขอบคุณครับพี่ชาย
ๆครับผม
เห็นไหมไรโบเองไม่รู้เรื่องเนี่ย ทำดีๆซื้อรถก็ไม่มีทำไงเนี่ย
ข้ามี
เยี่ยมเยี่ยมแต่ตรงนี้ไม่มีที่เบิกนะ
อ้าว
ต้องไปเบิกหน้าเลยเบลไปเร็วโบวิ่งเร็ว
โอ้ยเหนื่อยว่ะแม่ง เราเลิกรู้จักกันได้ไหม
ไม่ได้เราเพิ่งรู้จักกันเองนะโบ
มันก็มีที่เบิกนี่
เอ้
โอ้รู้อะไรบ้างหรือเปล่าวะ
ยเออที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 
ขึ้นมา
เฮ้ยแล้วเฮ้ยได้อยู่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมันอยู่ตรงไหนอะพาไปหน่อยอะครับเด้
เอาเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่ว่ารูปเรือลำใหญ่อิงรู้ได้บ้างเนี่ยเออแต่เป็นคนซื้อนะ
ก็ลำไหนล่ะ ไม่มีตังค์กูเดียว200,000ทั้งนั้นทั้งตัวเนี่ยฮะโห
อ้าว200,000มันก็มีเยอะแล้วหรือเปล่าถ้าเรือมันไม่ถึง200,000 ซื้อโอเคไหม
ไม่เอา เดี๋ยวไม่มีตังค์ส่งแก๊ง
เอาจะเอาตังค์ไปทำอะไรอยู่แก๊งอะไรอยู่แก๊งอะไร
ยังไม่ได้ขึ้น
อ่ะชื่อแก๊งขอชื่อฟังชื่อแก๊งได้ไหม
ไม่รู้
เอาไม่รู้แล้วยังไม่ได้ขึ้นหรืออะไรยังไงเดี๋ยวสรุปไม่รู้หรือยังไม่ได้ขึ้น
ก็ยังไม่ได้ขึ้นไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นชื่ออะไร
อ๋อคือมีคนครบแล้วเหรอ
ยังไม่มี
มีกี่คนตอนนี้มีกี่คน
ไม่รู้มีคนครบมีคนครบ แต่ว่าเข้ามาแค่6 คน
อ๋อเฟี้ยวนะ แก๊งนี้อนาคตไกลนะ
แน่นอนแน่นอน
ขออยู่แก๊งด้วยดิ
ได้ได้
ได้เหรอจะรับเหรอไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
เอ็งก็มีแก๊งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แก๊งใส่เสื้อเกราะเข้ามาเฉยๆใช่อยากเท่เหมือนคนอื่นอ่ะ
ใช่เหรอ แม่งหลอกข้ามันเนี่ย เอ็งก็อยู่แก๊งนี่
จะหลอกทำไม ข้าไม่มีแก๊ง
คือเอ็งใส่มั่วเหรอ
ใช่
ข้าฟ้องนะ
ฟ้องใครเองจะฟ้องใคร
ไม่รู้
เห็นไหมยังไม่รู้เลยจะฟ้องใครจะฟ้องได้ไง
<laughs>
ขนาดที่ซื้อเรือยังไม่รู้เลย
เหมือนมึงรู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยพูดจาดีๆหน่อยเว้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาใหม่เอาใหม่ทำตัวดีๆทำดีๆทำดีๆใช่ทำดีๆทำดีนะทำดี
ทำดีๆเราเป็นดารา ขอโทษขอโทษขอโทษ
ๆเฮีย
อุ้ยขับรถเป็นปะเนี่ย
ทำดีนะทำดีๆอย่าด่ากันโอเคไหมเราจะไม่ด่ากันนะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะดูเหมือนสนิทกันเกินไปเข้าใจไหมไอสัตว์
โอเคโอเคโอเคฮะ
อ๋อไม่ใช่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 
สรุปเองชื่ออะไรเนี่ย
เอาจริงๆหรือล้อเล่น
เอ็งหลอกข้าปะเนี่ยว่าชื่อแบงค์เนี่ย
ข้าจะไปหลอกเองทำไมเพื่อน
ก็หลอกอ่ะ
เพื่อนกันมันหลอกกันมันได้อะไร
เอาก็ถามเนี่ยว่าชื่ออะไรอ่ะ
อยากรู้ทำไม
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
เห็นไหมล่ะอยากรู้จักใช่ไหมล่ะ เองแอบชอบข้าเหรอ
ไม่เอาไม่อยากรู้จักไม่อยากรู้จัก
เองแอบชอบเหรอเองแอบชอบข้าเหรอเพื่อนรัก หาเพื่อนรัก เห็นราคาเรือแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้300,000ได้อยู่ ซื้อเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สุดยังไม่เคลียร์นะแอบ
เองก็มีตังค์นี่
ก็มีตังค์อ่ะก็มีสุดแอบชอบเหรอ เองแอบชอบข้าเหรอ
ไม่อ่ะไม่ชอบอะค่ะกลัว
ไม่อยู่ดีมาหลอกถามชื่อจริงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เว้ยเพื่อน แล้วถ้าแฟนเองมาต่อยข้าทำไงอ่ะ หาเพื่อน
เอาก็โดนต่อยไง
เดี๋ยวก็ต่อยกลับด้วย
เออ
เออ
เอาจะพาไปไหนเนี่ยอะ
เลว
พาไปเก็บน้ำผึ้ง
แล้วมันจะเอาเรือไปเก็บน้ำผึ้งได้ยังไง คิดอะไรอยู่
ก็ไปส่งไปบนบกดี
ไปบนบกไปตรงไหนบนบกคือตรงไหน
ก็เมื่อกี้ก็ย้อนกลับไปดิ
แล้วมันมีที่เก็บเรือไหมอ่ะถามตอบได้ไหม เออแต่มันก็ไปพาวเรือได้
มันก็ต้องมีดิ เออ
แต่ว่ามีแฟนแล้ว
เอ็งก็ค่อยเอ็งก็ไปทำก่อน
แบบนี้แหละสนุกทำให้เลิกกับแฟน
แล้วค่อยมาบอกค่ะ
ไม่ว่างต้องไปด้วยกันทำที่นั่นมาแล้ว ทำที่หน้ากากดำน้ำมาแล้ว รีบไปไหนแฟนไม่ด่าหรอก บอกอยู่กับเพื่อน <laughs> ถูกทางไว้เนี่ย เอาอะไรใช่ครับ ทำดีพี่พลอยสวัสดีครับอย่าใส่ดาบให้นะเนี่ยแล้วเรือมาเจาะข้างบนมันใช่เรื่องไหม มันใช่ที่คนดีๆเขาทำกันไหมฮะอุ ครับครับครับนะครับ
เอ็งขับ
โอเค โอ้ยเหนื่อย ใช่ไม่มีใครรู้จักลิมหรอกขนาดเราเป็นคนรู้จักเรายังไม่เจอเลย ถูกปะล่ะ ก็เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งอะ อยากเก็บน้ำผึ้งเหรอ
เอ้ยไปส่งกระดาษแมวก่อนจะมือ
กระดาษแมวคือตรงไหนอะแลนเหลืองเหรอ
ไม่ใช่
กระดาษไหนคือกระดาษแมว
ไอ้ตัวเนี้ย
เอาเขาย้ายที่แล้วเหรอ
เขาก็อยู่ตรงนั้นตลอดนะ
ใช่เหรอตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอตรงกลางอะเคยรู้อะไรไหมเนี่ย
อะไรเขาอยู่ตรงนี้มาตลอด
อย่าเถียงได้ไหมไปอับไปหาครับ
ไหวป่ะเนี่ยที่เลี้ยงแมวอ่ะ
ปกติมันอยู่ตรงนู้นครับ ตรงกลางครับ
อะไรปกติมันอยู่ตรงนั้น
สรุปใครไม่ปกติกันแน่วะ
อะไรข้าก็เข้ามาตั้งแต่มันเปิดแรกๆนะเว้ยมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
ข้าเข้ามาตั้งแต่มันเปิดวันแรกเว้ย
จริงเหรอเอ็งก็รวย
ไอ้พวกเด็กรุ่นหลัง ก็รวยอยู่ก็มีทรงอ่ะ ก็มีทรงอยู่ จะเหม่อเหรออย่าพาไปส่งพาไปส่ง
ใช่ใช่จะเหมือ
โอเคเมืองบน ชอบอยู่แล้วพวกจะเหม่อเดี๋ยวไม่ให้เหม่อหรอก รีบขนาดไหนอะไม่รีบอยู่แล้วอะผมชิวอะ ไปดูความรีบของคนเราแล้วกัน
พาไปไหนเนี่ย
เอารีบแค่ไหนอะ
รีบมาก
ไม่เหม่อทำอะไร
จะไปมือคุยงาน
เออแล้วก็เนี่ยเหม่อบนรถนี่แหละ
แม่งเอ้ย
เฮ้ยหงุดหงิดปะ เราเป็นดารานะ
หงุด
เราเป็นดาราทำดีๆทำดีๆ คุยอยู่อย่างนี้นะเอาดิให้มันรู้ไป
ไปส่งกระดาษแมวหน่อย
รีบแค่ไหนก็ถามอยู่เดียวว่ารีบ
รีบมาก รีบ
โอเคไปส่งกันแล้ว น้อยใจว่ะหน้ากากก็ให้ไปงานก็ไม่ทำด้วย
เอาเดี๋ยวไปทำด้วยเอาเบอร์ไป
394639ทักมา เอ็มเบล่าสุดท้ายเราก็ได้เบอร์ เห็นปะมันไม่ยากหรอกเว้ย ทักรัวไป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 
อ๋อโทษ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 
เมื่อนานไหม
นั่นอยู่
โอเคถ้านานไม่ไป
เดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นด้วย
อีได้เราเหงา
วันนี้ไม่ว่าง
ได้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 
เคเคเคพูดให้รู้เรื่อง
ได้ครับเพื่อน เราจะรอนะ
เคเคเค
เรารอเธอนะเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
ได้ยินดีที่นู่นเขาบิตีกันด้วยกูว่างด้วยไง สวยแล้วแล้วเราก็ว่างด้วยไงอะไรแบบเนี้ย หาคนใช้งานตีของอัปเกรดด้วยไง ไปเพื่อนกระโดดลงไปเพื่อน
อ่ะอันนี้ลดค่านะ
เออยืมยืมใครยืมใครยืม เดี๋ยวตอนเย็นข้าวมาคืนนะ
โอเค เค
จอดไปนี่แหละขออนุญาตเข้ายังไงอะ แป๊บนึงนะ race.join ขออนุญาตไปแข่งรถนะครับนักซิ่ง ขออนุญาตเป็นนักซิ่งนะ มา แล้วเครื่องแข่งรถ